สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพิสูจน์ ให้ท่านได้ดูนะครับ ว่าพระปลอม โดยใช้น้ำส้มสายชูนะครับ มาพิสูจน์ให้ท่านดู การเกิดปริยาฟองอากาศ ที่อยู่ในองค์พระปลอมนะครับ โดยใช้เคมีนะครับเป็นตัวพิสูจน์ นะครับ ว่าพระองค์นี้ ถึงอายุ 150 ปีท่านสมเด็จโตไหมนะครับ แต่พระองค์นี้ก็ปลอมมานานหลายสิบปีนะครับ จะเห็น เนื้อหาขององค์พระเนี่ย ก็มีการตก เขาเรียกว่าตกผลึกของผิวเนื้อพระเหมือนกันนะครับ เนื้อหาความเก่าก็มีนะครับ แต่เราจะไม่พิสูจน์ให้ท่านได้ดูว่าการเกิดฟองอากาศในพระปลอม เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ วันนี้ผม ก็จะให้ท่านได้ดูกันนะครับ องค์นี้ก็เป็น ลักษณะของ พระ เกศ chaiya นะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการพิสูจน์ให้ท่านได้ดูนะครับ ถ้าเป็นพระแท้เนี่ย การเกิดปริยาฟองอากาศเนี่ยจะต่างกับ พระปลอมนะครับ วันนี้ผม ให้ดูพระปลอมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังจะให้ดู ปริยาที่เกิดกับพระแท้นะครับ ให้ดูความ เป็นธรรมชาติของพระปลอมนะครับ ยังแข็งกระด้างนะครับ แล้วก็เนื้อหาขององค์พระเนี่ยยังไม่เก่าพอนะครับ องค์นี้ ก็เหมือนกับการผ่านเวลานานนะครับถ้าคน ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ มองผิวเผินเขาคิดว่าพระองค์นี้ก็คืออาจจะ ทันท่านสมเด็จโตนะครับ แต่ที่คน เขาได้เรียนรู้ได้ศึกษาเนี่ย ก็ดูออกนะครับ แต่วันนี้ผมเอามานะครับให้ท่านได้เรียนรู้กันนะครับ แต่ผมขอบอกก่อนนะครับ อย่าได้ไปลองนะครับกับ พระ แท้ของท่านโดยใช้เวลานานเกินนะครับให้ใช้ เห็นฟองอากาศแค่ไม่กี่ นาทีก็พอนะครับงั้นผิวของเนื้อพระจะเสียนะครับ เพราะว่า น้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะเป็นกรดนะครับ เป็นกรดอยู่ 5% นะครับ จะกัดผิวของเนื้อพระหรือผิวแคนไซ ผิวด้านนอกขององค์พระนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ หยดน้ำส้มสายชูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ การเกิดฟองอากาศ ของพระปลอมเนี่ยจะเป็นฟองเล็ก แล้วก็แตกตัวได้ไวเห็นไหมครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นพระแท้ฟองอากาศจะเม็ดโต นะครับแล้วก็แตกตัวได้ช้า อันนี้คือพระปลอมเนี่ยเม็ดเล็กจะวิ่งขึ้นไวนะครับปริยาการเกิดฟองอากาศ แล้วน้ำส้มสายชูเนี่ย จะไหลแบะออกด้านข้างได้ไว นะครับถ้าเป็นพระแท้เนี่ยนะครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยก็จะคงที่แล้วก็เกิดฟองเม็ดใหญ่เป็นเวลานานนะครับ อันนี้ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยฟองอากาศจะเล็ก เห็นไหมครับแล้วก็แตกตัวได้ไว พระองค์นี้ก็ผ่านเวลา ปลอมมาเป็นหลายสิบปีเหมือนกันนะครับ จะเห็นมวลเนื้อค่อนข้างจะแน่นเหมือนกันนะครับ แต่ฟองอากาศนะครับปริยาของฟองอากาศจะแตกตัวได้ไวกว่า นะครับ นี่ เราดูปริยาการเกิดให้เป็นนะครับ นี่นะครับ เรียนรู้กันให้เป็นนะครับ ถ้าเราได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับการเกิด ฟองอากาศ อย่าทิ้งไว้นานนะครับถ้าเราพิสูจน์แค่ แป๊บเดียวนะครับอันนี้มันเป็นภาพปลอมเราสามารถทิ้งไว้นานได้นะครับ แล้วเราจะเห็น น้ำส้มสายชูค่อยๆไหลเยิ้มนะครับ นี่นะครับ เรียนรู้ศึกษานะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นความรู้ทางเคมีวิทยานะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่า อย่าเอาไว้นานนะครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะเป็นกรด มันก็จะกัดผิวของเนื้อพระเห็นไหมครับทำให้เสียเลยนะครับ ก็ถ้าพิสูจน์ก็ ผมแนะนำให้ใช้ด้านหลังนะครับ อันนี้มันเป็นพระปลอมผมถึงกล้าพิสูจน์ได้นะครับ ถ้าเป็นพระแท้เราให้ใช้ด้านหลังนะครับ หยดสักมุมหนึ่งเล็กๆนะครับ แล้วก็ดูการเกิดปริยาฟองอากาศ นะครับ ถ้ามันเป็นเม็ดโต นะครับ แล้วขึ้นได้นาน อันนั้นเราก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ ผิวเนื้อผ้าจะกัดหมดเห็นไหมครับ กัดผิวด้านนอกเลยเห็นไหมครับ นี่ เสือผิวนะครับ ถ้าเป็นพระแท้นะครับ อันนี้เราพิสูจน์ให้ท่านได้เรียนรู้กัน นะครับ พอเป็นวิทยาทาน นะครับ ให้ความรู้กับท่านที่ศึกษานิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็ดูหลายๆท่านก็ได้แนะนำให้ความรู้กับท่าน นะครับ อันนี้ผมที่ทำให้ทุกวันนี้ก็ เผื่อให้คนที่ไม่ได้รู้ไม่ได้ ศึกษาพระมาได้เรียนรู้กันนะครับ ท่านที่เป็นอยู่แล้ว นะครับ ที่ติดตามผม ได้พระ ละคนละหลายๆองค์ก็ผมก็ดีใจด้วยนะครับ แต่เราพิสูจน์เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ ความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ผมบอก แล้วแต่ท่านที่ศึกษาเรียนรู้ด้านไหน นะครับ เราอย่าได้ไป หลงเชื่อโดยการไม่ศึกษาพระนะครับ เราต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ ที่ผมบอกประจำ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ รู้มากรู้น้อย ขอให้เรารู้เป็นพื้นฐานนะครับ แล้วพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ผมบอกตรงๆนะครับ ท่านสร้างไว้สืบทอดศาสนาเรา ค่อนข้างจะมากมายนะครับ ถ้าท่านศึกษาเรียนรู้เป็น ท่านก็มีโอกาสได้พระแท้กันนะครับ วันนี้ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตาม นะให้กำลังใจผมนะครับ จะได้ทำกันให้ท่านได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ